มูลนิธิโตโยต้าประเทศไทย มอบทุนการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ทุน มูลค่า สาม ล้านบาท แก่นักเรียนนักศึกษาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ได้รับโอกาสในการศึกษา เมื่อวันศุกร์ที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ อุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น มูลนิธิโตโยต้าประเทศไทย ก่อตั้งขึ้นในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตลอดระยะเวลา ยี่สิบแปด ปี ได้ดำเนินกิจการเพื่อสังคมมาอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นการส่งเสริมสังคมอย่างยั่งยืนผ่าน สาม แนวทางได้แก่ ส่งเสริมการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนที่อยู่ห่างไกล รวมถึงสนับสนุนการศึกษาด้านประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม และความเข้าใจเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้าน พัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็ก เยาวชน และคนพิการ รวมถึงส่งเสริมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการดำเนินการขององค์กรสาธารณกุศลต่างๆ เพื่อสาธารณประโยชน์ พิธีมอบทุนการศึกษาในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างโอกาสทางการศึกษาให้แก่เยาวชนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการศึกษา ซึ่งมีภูมิลำเนาในเขตจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ให้ได้มีโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น เพื่อนำความรู้ความสามารถกลับมาพัฒนาชุมชน รวมถึงการประกอบอาชีพต่อไปในอนาคต โครงการนี้ได้ดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลา สิบเจ็ด ปี นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยมีเยาวชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้รับทุนแล้วจำนวน สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า ทุน โดยการมอบทุนการศึกษาในปีนี้ได้แบ่งทุนออกเป็น สาม ระดับ ได้แก่ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ระดับมหาวิทยาลัย และระดับนักศึกษาทุนพยาบาล จำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ทุน งบประมาณรวมทั้งสิ้น สาม ล้านบาท มาฟังความรู้สึกของนักเรียนที่ได้รับเงินทุนจากมูลนิธิโตโยต้าประเทศไทยดูนะครับ
มีความยินดีค่ะ แล้วก็ดีใจมากค่ะที่ได้ทุนการศึกษานี้นะคะ ด้วยโครงการมูลนิธิโตโยต้านะคะ ซึ่งทำให้หนูได้มีโอกาสดีๆ ได้ศึกษาได้เล่าเรียนจนจบ เป็นการแบ่งเบาภาระทางบ้านมาก คุณแม่ไม่ได้เหนื่อยมากนะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ทุนการศึกษาตรงนี้ก็ อาจจะไม่ได้มายืนถึงจุดนี้ได้ อาจจะต้องมีขรุขระบ้างขณะตอนเรียนค่ะ แต่ตอนนี้เรียนจบแล้วก็ต้องขอบพระคุณทางมูลนิธิโตโยต้าอย่างสูงค่ะ ที่ให้โอกาสพวกเราได้มีโอกาสดีๆค่ะ เรียนจนจบแล้วก็มีงานทำช่วยเหลือสังคมในอนาคตภายภาคหน้าค่ะ ถ้ามีโอกาสตอบแทนสังคมใช่ไหมคะ อันดับแรกเราจะต้องดูแลตัวเองครอบครัวของเราให้ให้โอเคก่อนให้จุนเจือให้ได้ก่อนเราถึงถึงจะดูแลสังคมได้ จุดจุดนี้ก็คือถ้าเรียนจบมาหนูทำงานแล้วเป็นพยาบาลวิชาชีพ การดูแลสังคมของหนูคือการปฏิบัติหน้าที่ด้วยการเป็นพยาบาลที่ดีนะคะ การดูแลคนไข้ การแนะนำคนไข้ การ support ญาติผู้ป่วยนะคะ ในการเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลทุกครั้งนะคะ เราก็จะดูแลตามมาตรฐานของเรา อันนี้ก็คือเป็นการช่วยเหลือสังคมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าหนูมีโอกาสนะคะ ได้ไป อ่าช่วยเหลือกิจกรรมน้องๆที่โรงเรียนตชดที่หนูเรียนจบมา หนูได้ไปบริจาคอ่าของเล็กๆน้อยๆของอาหารกลางวันแล้วก็อ่าทุนการศึกษาของน้องอ่ะถึงอาจจะไม่ได้มากแต่ว่าก็เป็นก้าวหนึ่งของหนูที่ที่หนูจะเริ่มต้นเป็นผู้ให้บ้างค่ะต้องขอบคุณอ่าจุดเริ่มต้นของมูลนิธิโตโยต้าที่เป็นผู้ให้สำหรับเราอ่าให้เราได้เป็นผู้รับในวันนั้นแล้วเราจะเป็นผู้ให้ในวันนี้ได้ค่ะ